วันนี้ก็เปิดคลิปกันแบบ ประหลาดตาไม่มืดนะ ไม่ต้องสืบนะครับ ก็วันนี้เราก็มาอยู่กันในงาน preview รอบ preview ละกันของ Toyota Yaris ATIV นะครับ ซึ่งกำลังจะเลื้อยลงไปข้างล่างกันนะครับ อยู่ที่ Toyota Alive นะครับ จริงๆตึกเนี้ยสวยนะ แล้วก็ มีอะไรให้ดูเยอะมากเลย ซึ่งเดี๋ยววันนี้จะพาไป preview รถให้ดูกัน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Yaris ATIV ตัวใหม่ รุ่นที่เป็นรุ่นมาตรฐานเราก็รุ่น GR Sport ด้วย ตามมาชมกันได้เลยครับ อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้อยู่ในการเปิดตัวไม่ใช่เปิดตัวสิ preview ของ Toyota Yaris ATIV นะหนึ่งในรถที่ขายดีที่สุดตลอดกาลของ Toyota แล้วล่ะนะครับ segment เนี้ย Toyota ครองส่วนแบ่งมหาศาลแล้วกันนะ ก็เพิ่มความน่าใช้งานของตัวรถมากขึ้น ด้วยการเลือกใช้งานเครื่องยนต์ไฮบริดเพิ่มขึ้นมานะครับ และพรีเซนเตอร์ก็จะเป็นน้องโฟร์กับน้องแอลลี่นะครับ ซึ่งแอลลี่ไม่รู้อยู่ไหน เดี๋ยวไปตามหาตอนนี้เจอแต่เจ้าโฟร์นะครับอ่ะมาดูกันครับว่า Yaris ATIV เป็นยังไงบ้าง ราคาเนี่ยเดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะครับที่ cover photo แล้วกันนะ เพราะว่าตอนที่มา preview เนี่ยราคายังไม่เปิดนะครับ หลักๆก็แล้วกันพูดง่ายๆ setup ของรถนะครับก็จะเป็น Yaris ATIV เหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมด้วยการเอาตัวเครื่องยนต์ไฮบริดเนี่ยซึ่งจะเป็น setup เดียวกับที่อยู่ใน Yaris Cross Hybrid เนี่ยมาลงมีการปรับแต่งนะครับพวกเรื่องของเกียร์เรื่องของท่อ ID อะไรเงี้ยให้มันน่าใช้งานมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็จะมีการเปลี่ยนโฉมปรับปรุงเนี่ยเล็กน้อย โดย Yaris ATIV HEV เนี่ยนะครับก็จะเปิดตัวใน 2 รุ่นย่อยนะก็คือ Premium นะครับคันที่เห็นอยู่ แล้วก็จะมีรุ่นที่ใส่ชุดแต่ง GR นะครับรวมถึงจะมีรุ่นที่เป็นชุดแต่ง Charismo อีก 1 รุ่นนะครับโดยที่ Toyota บอกแล้วว่าในรุ่นของเครื่องยนต์เบนซิน 1.2 ลิตรเนี่ยจะยังทำตลาดต่อไป มาดูการเปลี่ยนแปลงครับว่ามีอะไรบ้าง ด้านหน้าเนี่ยยังเป็นลวดลายเหมือนเดิม แต่ถ้าคุณมาดู detail เนี่ยคุณจะเห็นว่ามันจะมีการเปลี่ยนชุดแต่งนะครับ ด้านบนของกระจังเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ และด้านล่างที่เป็นปากอ้าๆเนี่ยจะเป็นสีเทาเข้มนะครับ เป็นสีเทาดำนะ เรียกว่ามีความสวยงามมากขึ้นกว่าเดิมอย่างชัดเจนนะครับ ในขณะที่ด้านข้างเนี่ยคุณจะเห็นว่าความโฉบเฉี่ยวของชุดไฟ แล้วก็ช่องดักลมก็ยังมีติดตั้งมาให้เหมือนเดิมนะ อันนี้เรียกว่าลงตัวสวยงาม จุดที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็คือในเรื่องของล้ออัลลอยลายใหม่ ซึ่งโอเคมันอาจจะได้ตัวล้ออัลลอยที่เป็น 116 นิ้วเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามีการเปลี่ยนลายนะครับ แล้วก็จะมาพร้อมยาง Dunlop NSF นะครับ ไซส์ยางจะเป็น 195 60 16 นะครับ อันนี้เนี่ยก็ลายใหม่ดูมีความเรียบหรูแล้วก็พรีเมียมมากขึ้น ด้านข้างถ้ามามองคุณก็จะเห็นว่ากระจกมองข้างจะมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของกล้อง 360 องศาเนี่ยมาให้เหมือนเดิม มือจับประตูแบบ Smart Entry นะครับ ให้มาเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ตัวรถเนี่ยก็จะมาพร้อมเสาอากาศนะครับ แบบครีบฉลามนะ ขณะที่ setup ด้านท้ายนะครับ ก็จะไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างแบบ ฉุกละหุกอะไรขนาดนั้น ก็จะมีการเพิ่มโลโก้ของเจ้า HEV เนี่ยเพิ่มมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีในส่วนของเซ็นเซอร์ช่วยถอยระยะด้านหลังเนี่ยนะครับมา 4 ตำแหน่งนะครับ บานประตูท้ายเนี่ยยังเปิดด้วยสปริงเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ได้ติดในทุกตัวไฟฟ้ามาให้นะ ก็เป็นเปิดเหมือนเดิมแล้วก็ยังได้ห้องเก็บสัมภาระที่มีความลึกความใหญ่โตเนี่ยเหมือนเดิมเลย ขณะที่ด้านล่างเนี่ยก็จะมีการเก็บทำ partition ของการเก็บของเนี่ยไว้ค่อนข้างดีมีที่เก็บของเยอะนะครับ ถามว่าทำไมมีช่องเก็บของได้ก็คือมีการถอดในส่วนของ ยางอะไหล่ออกไปนะครับ ติดตั้งแบตเตอรี่เข้ามาแต่ว่าแบตเตอรี่ที่ใช้เนี่ยอาจจะไม่ได้ลูกใหญ่มากนะ ก็เลยทำให้มีพื้นที่ของการเก็บของเนี่ยเหมือนเดิม เดี๋ยวพาไปดูภายในกันต่อครับ มาดูด้านหลังของรถกันนะครับอ่ะโอเค สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเบาะนะครับ ชุดเบาะจะกลายเป็นชุดเบาะสีเทานะ ซึ่งมีการเจาะเซาะร่องให้นั่งเนี่ยได้อย่างค่อนข้างดีเลยนะครับ ลักษณะการเอนของหลังเนี่ยถือว่าโอเคนะ มีความลาดที่พอเหมาะสำหรับการนั่งนะครับ อันเนี้ยให้มาอย่างครบครันลงตัวมีในส่วนของ ISOFIX มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มองจากด้านหลังไปเร็วๆนะครับ ก็จะเห็นว่ามีในส่วนของช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับ รวมถึงช่องชาร์จไฟเนี่ยที่เป็น USB A นะครับ ให้ 2 ตำแหน่งยังไม่ได้ให้ USB-C มานะครับสำหรับรุ่นนี้นะ มีในส่วนของเข็มขัดนิรภัยนะครับ ซึ่งไม่สามารถปรับระยะสูงต่ำได้มานะครับ แล้วก็ถ้าคุณมองไปที่ด้านหน้าเนี่ย จุดที่คุณจะเห็นเลยก็คือ จอใหญ่ขึ้นนะครับ หน้าจอถูกใส่ให้ใหญ่กว่าเดิมนะ ในขณะที่setup อื่นๆของตัวรถเนี่ยแทบจะไม่มีความแตกต่างจากรุ่นเดิมสักเท่าไหร่เลยนะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ข้อดีก็คือมันใช้งานง่าย มันทำให้แบบไม่ได้มีอะไรแบบวุ่นวายสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ดีไซน์เนี่ยเอาจริงก็ถือว่าเป็นดีไซน์รถที่มีความพรีเมียมแล้วก็หรูหรานะในระดับกลุ่มราคาแล้วก็กลุ่ม segment ที่เขาทำตลาดอยู่นะครับ หน้าจอใหม่ที่ว่านะครับใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะรองรับการเชื่อมต่อ Auto Apple CarPlay เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีsetup ที่ไม่ได้แตกต่างจากรูปแบบหน้าจอเดิมๆสักเท่าไหร่เลยนะ ก็คือสามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายในเรื่องของการตั้งค่าการอะไรเนี่ยก็ยังใช้ตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ อันนี้โอเคสวยงามลงตัว ลงมาก็จะเป็นช่องแอร์ปุ่มปรับแอร์ยังเป็นรูปแบบของ manual อยู่นะครับ คือเป็นปุ่มหมุนกับปุ่มกดอยู่ มีในส่วนของตัวปุ่ม Push Start มาให้นะครับ แล้วก็ให้ในส่วนของ Wireless Charger ซึ่งอยู่ค่อนข้างลึกเลยเนี่ยมาให้เหมือนเดิมนะครับ ตัวเนี้ยจะมีกรองแบบ PM 2.5 ได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีที่ชาร์จไฟที่เป็น USB-C เนี่ยอยู่ด้านหน้าด้วยนะครับ คันเกียร์ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็จะมีในส่วนของ เบรกมือไฟฟ้าพร้อมออโต้โฮมาให้เหมือนเดิมนะครับก็อันนี้จะเป็นการเปลี่ยนพวกไฟ นะครับในตัวรถ Ambient Light ก็ความสว่างนะอันเนี้ยก็แล้วแต่ว่าคุณจะใช้งานไงผมว่าดึงออกมาเงี้ยมันก็ใช้งานได้ดีเพียงแต่ว่าอะไรรู้สึกว่าแบบเอ๊ะเราไม่ได้ใช้งานบ่อยขนาดนั้นหรือเปล่านะครับมองมาด้านบนเนี่ยก็จะเห็นว่ามีกล้องบันทึกด้านหน้านะครับติดตั้งมาให้นะครับซึ่งหลังๆในการเป็นอุปกรณ์มาตรฐานสำหรับรถตัวท็อปๆของโตโยต้าไปเกือบหมดละมาดูที่หน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่อันนี้นะจะเห็นว่ามันเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลหมดแล้วนะครับก็จะมีการแบ่ง partition ของการใช้งานเนี่ยเป็นฝั่งความเร็วแล้วก็ฝั่งรายละเอียดของตัวรถรายละเอียดการขับขี่นะก็เรียกว่าสวยงามดีแต่เอาจริงก็คือพอยังไม่ได้ลองขับอ่ะเราก็เลยไม่รู้ว่าฟังก์ชันจริงๆเนี่ยมันมากน้อยขนาดไหนยังไงนะครับก็จะเห็นง่ายๆว่ามันสามารถเปิดโหมดนะครับปิดโหมดพวกนี้ได้จากตัว พวงมาลัยบนหน้าจอนี้เลยด้วยนะครับก็จะมีในส่วนของ Cruise Control นะครับแบบ Adaptive มาให้แน่ๆเพราะว่ามีฟังก์ชันในเรื่องของการเว้นนะครับเพิ่มในส่วนของระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะมีในส่วนของ Lane Keeping มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็น Toyota Safety Sense ที่เพิ่มขึ้นมานะสำหรับรุ่นพรีเมียมนะแล้วก็ถ้าคุณมามองด้านข้างนี้คุณก็จะเห็นว่ามันจะมีในส่วนของโหมดที่เป็น EV Mode ติดตั้งมาด้วยนะครับเรียกว่าสวยงามเลยมีเตือนชนด้านหน้ามีในส่วนของ traction control นะครับทั้งหมดเนี่ยก็ถือว่าหรูหราอลังการดีอยู่จนทำให้อยากรู้แล้วว่าราคาเปิดตัวเนี่ยจะสักเท่าไหร่กันเชียว เปิดฝาห้องเครื่องมาเนี่ยสิ่งที่คุณจะเห็นก็คือการวาง setup ของเครื่องยนต์ที่มีความเป็น mechanic มากขึ้นนะครับซึ่งหลังๆเนี่ยรถโตโยต้าหลายรุ่นชอบทำแบบนี้นะครับทำให้มันดูแบบโอเคขึ้นมากว่าเดิมเครื่องยนต์เนี่ยนะครับอย่างที่บอกนะ setup ทั้งหมดถูกยกมาจาก Yaris Cross ซึ่งแน่นอนนะครับว่าคุณก็จะได้เจ้าเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรทำงานคู่กับระบบมอเตอร์ไฮบริดนะครับและแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนนะซึ่ง setup ของตัวรถเนี่ย111 แรงม้านะครับโดยที่ทางโตโยต้าเคลมว่า มีความสนุกสนานในการขับขี่มากขึ้นด้วยการลงไปปรับ detail รายละเอียดเช่น การปรับองศาท่อ ไอดี เพิ่มขึ้นนะครับจาก 10 เป็น 12 หรือว่าการปรับในเรื่องของอัตราทดเกียร์เฟืองท้ายอะไรพวกนี้นะครับให้มันขับขี่ได้อย่างสนุกสนานมากขึ้นและที่สำคัญเนี่ยยังทำให้ตัวรถเนี่ยประหยัดน้ำมันมากขึ้นด้วยนะครับโดยตัวรถเนี่ยจะให้อัตราสิ้นเปลืองเนี่ยถึง 29.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับเรียกว่าให้มาเต็มที่เลยและยิ่งมารวมกับเรื่องของอุปกรณ์ความปลอดภัยที่ให้เพิ่มขึ้นมาและอะไรอื่นๆเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวรถนะครับมีความน่าใช้งานมากขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องขอไปลองขับดูกันครับว่าเป็นยังไงครับ Hello น้องแอลลี่ลูกเพื่อนผมเอง นะครับก็และคันที่คุณเห็นอยู่คันนี้ก็คือแน่นอนครับสีแดงอย่างนี้จะเป็นอะไรไม่ได้นอกจาก ATIV GR Sport นะครับมาดูกันที่ GR กันบ้างนะครับเวอร์ชัน GR Sport เนี่ยสิ่งที่คุณเห็นชัดเจนก็คือเห็นไหมมันจะมีสเกิร์ตหน้าเพิ่มขึ้นแล้วก็จะมีการเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นสีดำมันนะครับและแน่นอนจะต้องมาพร้อมโลโก้ GR ด้วยซึ่งโดยรวมๆเนี่ยมันก็จะมีการเพิ่มชุดแต่งสีดำเข้าไปด้วยนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีความดุดันแล้วก็สปอร์ตกว่าเดิมด้านข้างถ้าคุณมาไวๆนะครับล้อลอยนะครับจะเปลี่ยนเป็นล้อลอยขนาด17นิ้วซึ่งเปลี่ยนลายใหม่ด้วย ก็จะเป็นล้ออลอยขนาด 17 นิ้วที่มาพร้อมยาง 205 50 17 นะครับ แล้วก็จะเป็นยาง Dunlop Enasave เหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง ใส่สเกิร์ตข้างมาเพื่อรีดลมมากขึ้นนะครับ และแน่นอนครับด้านท้ายก็จะมีสเกิร์ตด้านท้าย ซึ่งเป็นสเกิร์ตสีดำมันเนี่ยติดตั้งมาให้ด้วยเช่นกันนะครับ และนอกจากโลโก้ HEV แล้วก็จะเพิ่มในส่วนของโลโก้ GR Sport มาอีกหนึ่งตำแหน่งนั่นเอง และมาพร้อมสปอยเลอร์หลังนะครับ ซึ่งในรายละเอียดของเทคนิคนะครับ จะเหมือนกับตัวพรีเมียมที่พาไปดูเมื่อกี้เลยนะครับ setup เครื่องยนต์อะไรเนี่ย เหมือนกันหมดเลย จะแตกต่างกันโดยที่นะเป็นเวอร์ชัน GR เนี่ยโตโยต้าจะมีการปรับจูนในส่วนของช่วงล่างด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยซึ่งเหมือนกันแต่ปรับให้มีความสปอร์ตดุดันกระชับมากขึ้น ปรับพวงมาลัยให้มีน้ำหนักของพวงมาลัยเนี่ยที่แม่นยำมากขึ้น และถ้าคุณซื้อรถตัว GR คุณจะได้หลังคาดำนะครับพร้อมเสาอากาศครีบฉลามสีดำไปด้วย จุดที่เปลี่ยนไปก็คืออัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันของเจ้า GR Sport เนี่ยจะลดลงนิดนึงไปเหลือ 27.8 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เรียกว่าถัวๆกันไปกับความสปอร์ตที่ได้เพิ่มขึ้นมาอ่ะภายในนะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ก็จะมีในส่วนของเบาะนะครับ ถ้าคุณดูเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังสีเทานะ แล้วก็จะมีโลโก้ GR ติดตั้งมาให้ด้วยนะครับ ในขณะที่setup ภายในทั้งหมดเนี่ย ผมว่าคล้ายๆกันนะ ก็จะมีdetail พวกแบบ เนี่ยเห็นไหมพวงมาลัยที่เป็น GR เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วการตกแต่งเนี่ยจะเน้นความพรีเมียมด้วยสีดำมันที่ติดตั้งเข้ามานั่นเองนะครับ หน้าจอเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกัน เรียกว่าเป็น 2 ตัวท็อปที่ให้เลือกก็แล้วกันระหว่างความพรีเมียมหรูหราหรืออยากได้ความสปอร์ตแบบดุดัน มองเห็นไวๆครับ อีกจุดหนึ่งถ้าซื้อ GR แล้วจะได้ก็คือลำโพง เห็นไหมครับ คุณจะได้ลำโพง Pioneer 6 ตำแหน่งนะ ถ้าคุณซื้อเวอร์ชัน GR เข้ามา ซึ่ง GR Sport นะครับ จะมีราคาจำหน่ายที่แพงกว่าพรีเมียมสักเล็กน้อยนะ ก็ต้องไปรอลุ้นราคากันครับว่ามันจะไปจบที่เท่าไหร่นะครับ อย่างที่เราบอกกันนะว่าโตต้าเองเนี่ยก็ยังยืนยันที่จะทำตลาดเจ้า Yaris ATIV เนี่ยที่เป็นเวอร์ชันเครื่องยนต์ ICE เครื่องยนต์ 1.2 ลิตรเนี่ยนะครับ ต่อไปเหมือนเดิมนะ พวกเขาก็เลยทำให้ดูว่าถ้าเกิดคุณขับ Yaris ATIV ธรรมดาแล้วอยากจะแบบได้ความเร้าใจความสปอร์ต แต่ในเมื่อรุ่นก่อนนะเนี่ย Yaris ATIV ไม่เคยมี GR Sport เนอะตัวที่เป็น GR ก็มาพร้อมตัว HEV ใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยถ้าคุณอยากได้ความดุเดือดบันเทิงใจขนาดนั้น มีชุดแต่งมาให้ติดตั้งได้นะครับ นี่คือชุดแต่งที่ออกแบบมาสำหรับการติดตั้งได้กับรถที่เป็น Yaris ATIV ทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็น ICE หรือ HEV ก็ตามนะครับ ก็คือตัวที่ติดตั้งไม่ได้ตัวเดียวก็คือ GR Sport นั่นแหละนะ เพราะว่าชุดแต่งเขาเต็มอยู่ละไปติดเพิ่มไม่ได้ ชุดแต่งที่มาเนี่ยก็จะมีในส่วนของสเกิร์ตด้านหน้านะครับ ซึ่งจะเป็นสเกิร์ตที่มีโลโก้ GR Sport ด้วย ผมว่าใจว่าน่าทำเป็นสีเดียวกับตัวรถได้เลยนะครับ อันนี้เนี่ยเผอิญตัวรถที่เอามาแต่งโชว์มันเป็นสีขาว เขาก็เลยทำเป็นชุดแต่งที่เป็นสีขาวมาให้ สเกิร์ตด้านข้างนะครับ ก็เห็นไหมก็จะมีโลโก้ GR เหมือนกันนะครับ ไล่มาเนี่ยก็จะมีสเกิร์ตท้ายแน่นอน มีสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างก็ต้องมีสเกิร์ตท้ายนะครับ ซึ่งมีโลโก้ GR เหมือนกัน และจุดที่ผมคิดว่าคนที่ซื้อ GR Sport ตัว HEV จะต้องถามแน่ ๆ ว่าเปลี่ยนได้ไหมนะครับ คืออันนี้ครับ แท้สเกิร์ตหลังแบบปีกนะ เฮ้ย อันนี้สวยคือเห็นแล้วแบบโดนใจเลยอะนะครับ ถ้าเกิดแบบซื้อยาริส เอทีฟขับอยู่เนี่ย จะติดชิ้นเนี้ยชิ้นแรกเลยนะ อันนี้แบบดูลงตัวดูสวยงามสุดๆละ ผมว่านะโดยส่วนผมก็แบบเฮ้ยมันดูแล้วแบบแต่งแล้วมันดูสปอร์ตดูพรีเมียมขึ้นมาทันทีเลยอะนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าคุณซื้อ Yaris ATIV ที่เป็น HEV ตัว GR Sport ซึ่งเป็นสปอยเลอร์แบบติดอยู่กับตรงด้านบนของฝากระโปรงเนี่ย เปลี่ยนได้ไหมนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเจอทางทีมงานที่ดูแลเรื่อง accessory ผมจะถามให้นะ ว่าถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วราคาเท่าไหร่ แต่ขอบอกเลยว่าเฮ้ยมันทำให้ตัวรถดูแบบ ว้าวขึ้นมาเยอะเลยอะนะครับ อันนี้เนี่ยเฮ้ยแล้วแต่คนชอบนะแต่ผมว่าดูแล้วมันดูแบบแปลกตาแล้วก็โดดเด่นดูแบบดูแล้วสมกับแบบเป็นรถแต่งอะเป็น GR ขึ้นมานิดนึงนะครับ มากกว่าตัวสเกิร์ตด้านล่างด้วยซ้ำนะอันเนี้ยสวยครับชอบ
เผอิญตอนนี้แอบอยู่ในยาริสรุ่นเดิมนะครับ ก็เลยให้ดูว่าหน้าจอเดิมเนี่ยเล็กกว่าจริงๆนะครับแอร์เหมือนกันนะ มีเพิ่มนะครับ อันนี้จะเห็นว่าไม่มี wireless charger จะเป็นช่องเก็บของธรรมดานะครับ USB เพิ่ม USB-C มาให้แล้วในรุ่นใหม่นะ รุ่นเดิมจะเป็น USB-A 2 ตัวนะครับ แต่ตัว PM 2.5 เนี่ยให้มาเรียบร้อยแล้วนะ ก็คันเกียร์ก็เหมือนกันแต่ว่าตำแหน่งเกียร์เนี่ย อันนี้จะมีตัวที่เป็น manual อยู่ แต่ว่าอันนู้นจะเป็น D แล้วลง B เลยนะครับ ให้คู่นี้มาเหมือนกันนะครับ เบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ตัวปรับไฟในห้องโดยสารอะไรเนี่ยให้มาเหมือนกันหมดเลยนะครับ หน้าจอที่เป็นจอแสดงผลดิจิตอลให้มาเหมือนกัน นี่จุดนี้คือจุดที่เพิ่มมา อันนี้ที่เพิ่มมาคือในส่วนของระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนที่ผมบอกนะ ที่เพิ่มขึ้นมาเป็นฟังก์ชันพิเศษขึ้นมา แล้วก็ เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็น idling stop ถ้าเป็น HEV จะเป็น EV mode นะครับ ก็เป็นจุดที่แบบเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ จุกจิกจุกจิกนะครับ นอกนี้เนี่ยฟังก์ชันต่างๆ เนี่ยก็ยังถือว่าครบครันแล้วก็น่าใช้งานเหมือนเดิมครับ
แน่นอนครับว่าไฮไลท์ในการเปิดตัววันนี้นะครับ จะต้องเป็นเจ้า Toyota Yaris ATIV HEV นะครับ ซึ่งเป็นน้องใหม่ล่าสุดนะ ราคาเนี่ยคิดว่าน่าจะแบบดูเดือดเอาเรื่องเพราะเจอคู่แข่งจากจีนเนี่ยท้าทายมาก่อนแล้ว เดี๋ยวราคาใส่ไว้ให้ที่ cover นะครับเหมือนเดิมนะ แล้วก็ จะมีในส่วนของชุดแต่งเพื่อเพิ่มความน่าใช้งานให้กับกลุ่มลูกค้าที่ขับเวอร์ชันที่เป็น ICE เนี่ยอยู่นะครับ มาลองดูกันได้ว่าชอบหรือไม่ชอบนะ นอกจากนี้นะครับโตโยต้าเองเนี่ยยังมีแผนที่จะทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้านะอย่างเป็นทางการสักทีนะครับกับการเปิดตัว Toyota BC4X นะซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในงานแถลงข่าวจะมีรายละเอียดเพิ่มไหมเพื่อเราถ่ายก่อนหน้างานแถลงข่าว1วันนะครับแต่ถ้ามีเดี๋ยวผมเอามาเพิ่มเติมให้ทีละกันนะครับดูรูปดูวิดีโอกันก่อนว่าหน้าตาแบบนี้แหละน่าใช้ไหมรุ่นก่อนนะเนี่ยนำเข้ามาจากญี่ปุ่นในราคาแพงมากและนำเข้ามาจำนวนจำกัดมากแล้วก็หยุดทำตลาดไปอย่างรวดเร็วนะครับตอนนี้เนี่ยตัวใหม่เนี่ยคิดว่าน่าจะมีความตั้งใจในการทำตลาดมากขึ้นละเดี๋ยวมาลองดูกันครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณยังไม่คิดจะไปไกลขนาดไฟฟ้านะครับมาลองดูไฮบริดกันครับรถยนต์ไฮบริดที่วิ่งได้เปลืองน้ำมัน 29 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแล้วก็ set up มาจากรถที่ขายดีที่สุดของโตโยต้า2รุ่นคือโครงสร้างตัวถังของ Yaris ATIV และเครื่องยนต์ของ Yaris Cross จะเป็นยังไงผมรอขับแล้วเดี๋ยวมาแจ้งอีกทีวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วก็ฝากติดตามพวกเราทุกช่องทางนะครับไม่ว่าเป็น Facebook Fanpage นะครับ YouTube Channel และ TikTok Channel ของ move24 bangkok นะครับก็มาลองดูครับว่าจะมีน่าสนใจในช่วงนี้ไปเรื่อยๆเลยนะแต่ก่อนทิ้งท้ายชอบอ่ะ <laughs> ยังไงก็ชอบนะครับสำหรับอันนี้ผมว่าจริงๆมันไม่ใช่แค่สวยหรือมันโดดเด่นอะไรหรอกมันเป็นความแปลกใหม่เป็นความท้าทายของ Toyota แล้วกันนะครับถ้าจำไม่ผิดกันเนี่ยไม่เคยมีชิ้นส่วนที่เป็น body part ของ Toyota ที่ออกแบบมาให้ยืดออกมาชัดเจนแล้วก็โดดเด่นอย่างตัวรถขนาดนี้และเชื่อว่ามันน่าจะส่งผลต่อการขับขี่พอสมควรเลยครับไว้ไปลองกันครับเดี๋ยวผมจะอยู่ให้เพื่อนผมที่ขับ Yaris ATIV ซื้อไปติดแล้วเดี๋ยวมาลองดูว่าเป็นยังไงวันนี้ไปจริงๆแล้วครับบ๊ายบายครับ